สวัสดีครับท่านผู้ชมประจำช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยในทุกๆวันนะครับ ติดตามลักษณะสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองตกต่อเนื่องครับ ช่วงตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบ มีนาคม จากการที่ในประเทศไทยนะครับ จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นจากลมตะวันออก แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม แถวบริเวณทางอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทางทะเลอันดามันนะครับ ในวันนี้พายุฤดูร้อนนะครับ ก็จะยังคงก่อตัวแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยยังคงเน้นในช่วงบ่ายๆค่ำๆของวันนี้นะครับจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม ลักษณะสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไรโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นถึงค่ำ ปริมาณของฝนในวันนี้จะมีโอกาสตกในพื้นที่ใดจังหวัดใดกันบ้าง ที่จะเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ เชิญปะรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ประจำช่วงของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ กราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ของแอดมินทุกผู้ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมกันรายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณครับ จากภาพเหตุการณ์ของเมื่อวานนี้ที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในบริเวณทางประเทศไทยนะครับ ก็ส่งผลทำให้มีหลายพื้นที่นะครับ ได้รับความเสียหายจากการที่มีปริมาณของฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา โดยเวลาประมาณ สิบเจ็ด นาฬิกาได้เกิดเหตุวาตภัยจากพายุฤดูร้อนในเขตของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ หลายพื้นที่เลยนะครับ และนี่ก็คือภาพนะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เรียกได้ว่างัดหลังคาลงรถนะครับ ปลิวลงมาเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของในบางอ่าแผ่นของหลังคานะครับ ก็สามารถกระพือได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ฝนเนี่ยรั่วลงมานะครับ ก็ทำให้ทรัพย์สินบนบ้านเรือนเนี่ยเกิดความชำรุดและก็เสียหายได้นะครับ ใครที่รู้ตัวว่าร่างอ่ารู้ตัวว่าหลังคาไม่แข็งแรงก็ต้องรีบซ่อมแซมนะครับ แล้วร่างกายไม่แข็งแรงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ เพราะว่าพายุฤดูร้อนรอบนี้มาพร้อมกับมวลอากาศเย็นครับ แล้วก็นี่ก็คือภาพของบ้านหนึ่งหลังนะครับ ที่งัดหลังคาไปเมื่อช่วงวานนี้นะครับ สิบหก มีนาคม สังกะสีปลิวว่อนนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยนะครับหลังคาบ้านนะครับหลายหลังเลยนะครับได้รับความเสียหาย จากนั้นเรามาดูต่อนะครับ หลายพื้นที่ครับแล้วก็เมื่อวานนี้กรมอุตุก็บอกว่าด่วนตามคาดเลยนะครับพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ที่งานเทศกาลอาหารและก็บอลลูนที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ วันที่ สิบหก มีนาคมก็ได้เข้าพัดถล่ม ในงานเทศกาลเลยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศ ของบริเวณพื้นที่งานเทศกาลนะครับ ก็เรียกได้ว่าเละเทะกันเลยนะครับแล้วก็เต็นท์ก็โห เนี่ยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศพายุฤดูร้อนถล่มนะครับในพื้นที่บริเวณดังกล่าวพ่อแม่พี่น้องบางท่านบอกว่า แอดมินตั้งแต่แอดมินแจ้งเตือนมายังไม่เคยเจอนะครับใช่ครับสภาพอากาศเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับในบางพื้นที่ก็ไม่เคยเจอ ซึ่งในบางพื้นที่ไม่อยากเจอก็ได้เจอนะครับ นี่คือลักษณะสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับและนี่ก็คือที่ สวนทุเรียนนะครับทุเรียนร่วงเนี่ยประมาณ ร้อยกว่าลูกนะครับมูลค่าความเสียหายก็อยู่ที่ ราวๆประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับจากที่แอดมินได้อ่านมาคร่าวๆนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับต้นยาง ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับและนี่ก็คือรายละเอียดนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบหก มีนาคมก็คือเมื่อวานนี้ส่งผลกระทบหลายพื้นที่เลยนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายให้กับทุเรียนเนี่ยนะครับประมาณ ห้าหมื่น บาท นะครับแล้วก็ต้นยางพาราพายุพัดถล่มกว่าหนึ่งร้อยต้นนะครับก็เรียกได้ว่าได้รับความเสียหายตามๆกันไปนะครับก็ต้องติดตาม เส้นทางของพายุฤดูร้อนกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าวันนี้พายุฝนฟ้าคะนองนะครับจะไปปกคลุมแล้วก็จะส่งผลกระทบกับพื้นที่ใดกันบ้างจังหวัดใดกันนะครับคาดการณ์ลักษณะอากาศทั่วไปในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วนะครับคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล ทางภาคตะวันออกนะครับในวันนี้นะครับ สิบเจ็ด มีนาคมซึ่งในขณะที่ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับลักษณะเช่นนี้จะทำให้พื้นที่ในประเทศไทยช่วงทางตอนบน จะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ จะมีพายุฤดูร้อนเนี่ยเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง จะมีลมกระโชกแรง จะมีลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจจะมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่ หลังจากนั้นอากาศจะคลายความร้อนลง และอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ก็คือจะมีอากาศที่เย็นขึ้นนะครับ กับจะมีลมค่อนข้างแรงในบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนทางภาคเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าวยังคงต้องระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล และเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ จากภาพที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับสวนทุเรียนนะครับ มูลค่าความเสียหาย ห้าหมื่น บาท ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ท่านผู้ชมไม่ใช่น้อยนะ แล้วก็สวนยางอีกนับร้อยต้นนะครับ รวมทั้งต้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง โดยบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สภาวะของอากาศที่มีผลต่อการสะสมของฝุ่นละอองในระยะนี้ การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันในบริเวณทางประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง เนื่องจากมีฝนตกและลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น ส่วนทางภาคเหนือยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมยังมีกำลังค่อนข้างอ่อน คาดการฝนในแต่ละภาคทางภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง แพร่ กำแพงเพชร ทางจังหวัดสุโขทัย และก็จังหวัดตาก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด เก อ่า สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางตอนล่างของภาค แล้วก็อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส กับมีลมค่อนข้างแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนของทางภาคกลางก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีทางสุพรรณบุรี กาญจนบุรีทางราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม แล้วก็ทางสมุทรสาคร หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณทางจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี และทางประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่ง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นแอดมินพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตจากภาพถ่ายดาวเทียมจากแบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ก็ยังคงมีกลุ่มฝนนะครับการกระจายตัว ก็ยังคงปกคลุมอยู่ในช่วงแถวบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง แล้วก็บริเวณทางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าแนวโน้มก็ค่อยๆลดลงนะครับ ยังคงมีกลุ่มฝนนะครับขนาดใหญ่นะยังคงปกคลุม อยู่ในพื้นที่ของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็แถวบริเวณทางช่วงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แถวทางนางรอง แล้วก็กำลังกำลังเคลื่อนตัวไปทางตัวอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็แถวทาง พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ แถวทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ไปทางกาฬสินธุ์ช่วงทางตอนล่างของจังหวัดไปทางทางกุชินารายณ์นะครับ แล้วก็ปกคลุมแถวบริเวณทางจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้อาจจะมีฝนปล่อยๆนะครับ เป็นปริมาณของฝนเล็กน้อย แล้วก็จะมีฟ้าครึ้มเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็กลุ่มเมฆนะครับค่อนข้างหนาในที่ปกคลุมแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงทางตอนล่างนะครับ แถวทางร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ ทางจังหวัดอุบลราชธานีทางเดชอุดมนะครับ แล้วก็แถวทางศรีสะเกษกันทรลักษณ์นะครับ ทางขุขันธ์นะครับ ทางสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์ แล้วก็ในส่วนของทางภาคตะวันออกนะครับ กลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้อยู่แถวบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ ก็มีฝนเกิดขึ้นได้อยู่ในช่วงเช้าวันนี้ แล้วก็จะเมฆเป็นส่วนมากในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แถวทางนครนายก แถวทางปราจีนบุรี แถวทางสระแก้ว ชลบุรีพนัสนิคมนะครับ แถวทางพัทยาสัตหีบปลวกแดง หนองใหญ่ ทางจังหวัดระยอง คลองตะเกา หนองว่า แถวทางสอยดาวโป่งน้ำร้อน จันทบุรีขลุงนะครับ ในส่วนของจังหวัดตราดก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ปริมาณกลุ่มเมฆทางภาคใต้ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็บริเวณทางภาคเหนือนะครับ ยังมีกลุ่มเมฆขนาดบางๆนะครับ ปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถว ทางเชียงดาวนะครับทางเชียงดาวแถวทางห้วยไร่วังเหนือวังใหม่แถวทางเชียงใหม่เสมิงแถวทางแม่วางนะครับจังหวัดลำพูน แล้วก็แถวทางงาวจังหวัดพะเยาแถวปงแถวทางเชียงคำนะครับบ้านป่าแดดเทิงแล้วก็แถวทางผาหลักนะครับศพขุนนะครับนี่คือพื้นที่ในพื้นที่มีกลุ่มฝนนะครับอาจจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยตกปล่อยๆในช่วงเช้าถ้าหากว่าเรามาดูในส่วนของปริมาณฝนสดจากเรดาร์ตรวจจับปริมาณของฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าว แถวทางแดนดินเนี่ยนะครับแถวทางบ้านล้อมแถวทางพร้าว แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่อ่ายี่สิบแปด ในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแถวทางพานแม่ใจ แล้วก็แถวทางบ้านป่าแดดนะครับเนี่ยนะครับในพื้นที่แถวทางหัวคั่วก็ยังคงมีฝนตกแช่นะครับต้องใช้คำว่ามีฝนตกแช่เพราะว่าในพื้นที่ของทางภาคเหนือช่วงทางตอนบนนะครับในประมาณ สามสี่ จังหวัดเนี่ยนะครับก็มีฝนตกแช่กันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้และในช่วงเช้าของวันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยแต่ก็ตกแช่เกือบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากนั้นเราไปอัปเดตกันต่อนะครับคาดการณ์สภาพอากาศนะครับแล้วก็รวมถึงคาดการณ์ปริมาณของฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งในช่วงเวลาที่แอดมินกำลังอัดอยู่นี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณช่วงตีห้า หกโมงเช้านะครับของวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับซึ่งแอดมินก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับบางทีอาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ยังคงต้องติดตามสภาพอากาศนะครับด้วยความห่วงใยนะเพราะว่าในช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในส่วนของทางประเทศไทยช่วงทางตอนบนนะครับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาตามการคาดการณ์ของแบบจำลองนะครับก็ให้ว่าในวันนี้ในประเทศไทยทางตอนบนมีโอกาสจะเจอปริมาณของฝนเล็กน้อยตกกระจายตัวแต่จะเป็นลักษณะฝนตกแช่นะครับแล้วก็จะประกอบกับมีมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงก็จะลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับในวันนี้ แล้วก็ในเรื่องของกลุ่มฝนก็จะมีการกระจายตัวอยู่แถวทางช่วงภาคเหนือนะครับลำพูนลำปางเชียงใหม่แถวทางพะเยาแถวทางงาวนะครับเกิดขึ้นแล้วก็ทางวังชิ้นอุตรดิตถ์ทางสวรรคโลกนะครับทางสุโขทัยพิษณุโลกแถวทางนาตาโพจังหวัดตากกำแพงเพชรทางโค้งวิไลนะครับแล้วก็แถวทางลมสักเพชรบูรณ์นะครับ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแถวทางจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิบัวใหญ่บ้านไผ่นะครับแล้วก็ทางช่วงโคราช ในบางพื้นที่แถวทางนางรองนะครับแล้วก็ทางจังหวัดสุรินทร์ทางตอนล่างศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอุบลนะครับ ทางภาคตะวันออกก็เป็นปริมาณของฝนค่อนข้างบางเบานะครับเล็กน้อยเป็นฟ้าครึ้มนะครับแล้วก็แถวทางชลบุรีแถวทางพัทยาระยองแกลงนะครับทางชุมแสงจันทบุรีขลุงจังหวัดตราดสอยดาวโป่งน้ำร้อน แล้วก็แถวทางคลองหาดสระแก้วนะครับแถวทางช่วงอ่า สระบุรีนะครับทางสระบุรีทางลพบุรีแล้วก็นครนายกเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นแล้วก็ในวันนี้จะเน้นกลุ่มฝนค่อนข้างหนาตัวทางด้านภาคกลางด้านตะวันตกนะครับก็คือตั้งแต่แถวทางจังหวัดตากทางตอนล่างอุ้มผางลงมาทางลานสักนะครับทางจังหวัดอุทัยธานีในด้านตะวันตกแล้วก็ เริ่มไล่ลงมาทางจังหวัดกาญจนบุรีทางห้วยกระเจ้านะครับแล้วก็ทางสวนผึ้งราชบุรี รวมถึงตามโซนอู่ทองสองพี่น้องกำแพงแสน บางเลนนครปฐมแถวทางโพธารามราชบุรี แล้วก็ทางช่วงสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามก็มีโอกาสที่จะเจอปริมาณของฝนเล็กน้อย ในช่วงเที่ยงถึงช่วงเย็นของวันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ตอนบนแถวทางเพชรบุรีโพงเข้ชะอำหัวหินนะครับแถวทางกุยบุรีนะครับในวันนี้ใครที่ จะไปเที่ยวทะเลแถวนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะครับคลื่นลม ก็ถือว่ามีกำลังค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็แถวทางจังหวัดสุราษฎร์นาสารนะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับในบางแห่งแต่ก็เป็นฝนเล็กน้อยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมในวันนี้สภาพอากาศนะครับโดยทั่วไปก็จะมีอากาศเย็นปกคลุมนะครับในส่วนของทางภาคอีสานแล้วก็ปริมาณของฝนวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานแต่ว่าลมกระโชกยังคงมีให้ได้เห็นกันแล้วก็มีกำลังค่อนข้างแรงในวันนี้เพราะว่ามวลเย็นในวันนี้ก็ถือว่า แรงกว่าเมื่อวานนะครับฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีลมกระโชกค่อนข้างแรงในพื้นที่แถวบริเวณทางช่วงภาคเหนือนะครับทางภาคกลางทางอีสานทางภาคตะวันออกได้นะครับยังคงต้องติดตามสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปประมาณช่วงบ่ายๆของวันนี้นะครับก่อนจะจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ